สวัสดีครับผมเจอกันอีกเช่นเคยกับ eFootball 2025 นะครับผมจะพูด 24 นะเมื่อกี้โอเคผมคลิปนี้นะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะผมสำหรับ eFootball นะ เปิดมาใหม่ก็เป็น 2025 เลยนะ โอเคครับ ทีนี้ผมก็ไปจัดนะผมเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับร่างนี้ เท่าไหร่วะ 50 25 บาท 50 บาทมันอีกตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้ 25 บาทนะผมแถมทองอีก 50 นะครับ เป็นเป๊ปใบ 30 นะครับผมเป็นอยู่ในช่วงปี 2000 ถึง 2001 นะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของเป๊ปนะก็เป็น stat แล้วกันขี้เกียจอ่านละครับเราดูไปดูไป อันนี้ก็เป็นบูทของมันนะครับผมอันนี้ skill ดูกันไปโอเคนะผมเดี๋ยวเราไปลองเล่นเป๊ปร่างนี้ดีกว่านะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานละผมคิดว่าผมจะเติมตัวนี้แหละผมคิดว่าผมจะซื้อตัวนี้นะครับ ตัวเนี่ยห้าไอเฟอร์นันโด ตอเรสเนี่ย ทุกคนก็ลองมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมว่ามันคุ้มหรือเปล่านะตอเรสร่างเชลซีไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่ปะเห็นเชลซีก็ไม่ค่อยหมานไปไหนละแต่ว่าน่าสนใจนะครับผมหรือว่าเราจะซื้อแพ็คอะไรอย่างเงี้ยดีเมสซี่นะแพ็คนี้มานะคิดว่าผมเราไปดูในเกมดีกว่านะว่าเป๊ปร่างนี้ผมจะติ่งจะตึงสักขนาดไหนไปดูกันดีกว่านะมาแล้วผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผมเจออะไรนะเมืองอะไรวะคุณลืมอ่านเมื่อกี้แล้วเราจะได้เป็นฝ่ายที่เคลียร์ก่อนนะครับผมลืมบอกไปผมได้รุดฟานิเตลอยมาจากไอ้แพ็คที่ว่าเขาไอ้อะไรวะไอ้อะไรวะไอ้แพ็คที่ว่ามันรีนักเตะนะครับผมได้มารุดฟานิเตลอยแล้วก็ได้เดวิดซีแมนนะผมแล้วก็หลังบาเยิร์นคนหนึ่งอ่ะมันชื่ออะไรปุ๊โอ้โง่จริงๆหมายถึงกูนะไม่ใช่นักเตะนะครับผมหมายถึงผมนะอันนี้ผมไม่ได้เล่นมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับผมฝีมืออาจจะห่างหายกันไปบ้างนะครับบัสโตนี่โอ้โหมึงขึ้นมาสูงจังวะเอาแล้วโอ้ล้ำหน้าครับเป็นโอ้เฟเดริโกเคียซ่าครับผมแต่ผมชอบอันนี้อยู่นะผม2025แล้วแบบเขาแบบเอาพวกชื่อเต็มมาอะไรอย่างงี้นะผมก็อ่านง่ายขึ้นนะแต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันแบบมันเกะกะนะไม่ชอบแต่ผมชอบนะไปแล้วซอน โอ้ ทำอะไรของกูวะ อยากตัดเข้าในแต่ว่าในมันเยอะไงผมเลยยิงเลยนะครับ ช่างมันแล้วกัน มาร์คสเตสเตเกน นี่ครับเป๊ปรอโอ้โห พ่อหนุ่ม เตลแต่ว่าเป๊ปร่างนักเตะแม่งก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะผมอะ งั้นๆอะเป๊ปร่างนักเตะ นี่ครับเพชรซิ่งโอ้ โอ้นั่นอีกแล้วเคียซ่า โอ้โหมึงล้ำอีกแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรแล้วผมรอ แต่ว่ารุดล่างนี้ยิงคมนะผมลองเอามาเล่นละ เล่น10 กว่าเกมนี่แหละยิงโคตรคมแล้วรุดล่างนี้ ทำไมเราได้บุกรัวๆเลยวะ ยับเปิดโหม่งไป ชิวๆครับชิวๆครับซัน ทำไมเกมนี้รู้สึกว่าเราได้บุกฝ่ายเดียวเลยวะ ลอยมาคายครับผม ลายมาคอยลอยมาคาย ผมไปเจอคลิปหนึ่งนะเขาบอกว่าลอยมาคายเนี่ยเป็น อะไรวะนักเตะที่มีสัญชาติ อินโดนีเซียด้วยนะผมลอยมาคาย ถ้ากูไปดูคลิปใครมาพูดใน TikTok ก็ตื่นเต้นนี่ครับเย่ โอ้ขำอีกแล้วอ่ะเฮ้ย โอ้ อุ้ย เดียวเองพี่ ไปตีนเองแม่งล้ำ3คนด้วยนะประเด็น คอสซาตูต้า มาครับเป๊ปโอ้โห ไปครับเป๊ป เอาแล้วคิมิดเอาบอลให้เขาเฉย ไอ้เป๊ปกูไม่ค่อยมีบทบาทเลยวะ น่าจะเป็นเพราะเราบุกเกินนะผม เราบุกเกินไปนะโอ้ยนี่ไงเป๊ปแย่งบอล โหยได้ปกคลิปแล้วนะครับผมได้เป๊ปแย่งบอลแล้ว นี่ไงสวนทาง โอ้ย ฟันไดมันไก่ช้างวะ หลอดม่วงก็ไม่คิดว่าจะช้าขนาดนี้นี่ไง คิมิดมาแล้วลุดโอ้ลุด ถ้ามันวิ่งมาข้างหน้าแล้วผมชัวร์เลยชัวร์ป้าบชัวร์ป้าบ แต่มันวิ่งไปข้างหลังไงแล้วโดนเขาตัดไงรุดอ่ะ เดี๋ยวผมจะแทงมาอย่างนี้นะเจียซ่าเอานี่ไงดิโต้ ตึ๊ดตึ๊ด นี่โอ้ <laughs> ออกอีกแล้วผม แหม ลาเฟลฟานฟ้านะผม ก็อย่าด่ากันเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานอยู่นะครับผมก็2 อาทิตย์ก็สำหรับผมก็ถือว่านานอยู่นะ มันก็ฝีมือไม่ค่อยเท่าเก่าแล้ว เอาง่ายๆก็คืออย่าด่ากูนะผมกูอันนี้นะ หาว่าเหมือนกันแหละอย่าด่ากูก็พอโอ้โหสวยงาม แล้วบันไซไม่ออกนะครับแบโดซินวาตามมาเก็บ เวอร์จิวฟานไนครับแล้ว คิวเดเฮอร์เล่นประชดแล้วนี่ไงขว้างไปครับ ครึ่งแรกจบไปสกอร์ 1-0 นะผม มาเรามาเปลี่ยนห้องเครื่อง โอ้ยรุดไม่คมเลยว่ะ ดีบี้เปลี่ยนนี้ไหม เคียซ่านี่แหละ เมือง ฮนะโอ้ย เมืองนา เมืองหน้านาฮี เมืองนาฮีครับผมชื่อเขา เฮียไม่ชื่อเกียนจังวะ ชื่ออย่างเกียนที่ไปเรียนที่ไหนมา นี่ครับลอยมาขายโดน บัสเอ้า เฮ้ย บักเปียบบักโอ้ย นั่นไง ฟันเดโอ้แล้ว จังหวัดนั้นใครมันไปตัดขาบัตตัวนี้กูวะ อย่าให้รู้นะผมใครมันไปตัดขาบัตตัวนี้ผมเนี่ย โอ้ ไม่ได้นะผมไม่ได้ เดี๋ยวผมจะแทงให้โรดิโก้นะนี่ดูครับดูครับดูครับไม่มีเฮียอะไรเลย เอฟนี่ไง โอ้โหโคตรอัจฉริยะอัจฉริยะ อัจฉริยะในการจ่ายครับผม แล้วฟานไดนี่ครับลองบอลเคาน์เตอร์ ลูดี้ มาที่เอ็มบัปเป้แล้วฟานเดอร์ฟาส เตโอ โอ้โหกลับขึ้นมาที่โรดี้กันครับ เดอะบอย มาแล้วโอเดกาดไปแล้วครับซอนหลุดแล้วโรดิโก้ ซอนบิดเคอร์โอ้ ตามนั้นครับตามนั้น แล้วผมใช้ไม่เป็นว่ะ อุ้ยแต่ผมชอบอันนี้นะผมมีไลน์แมนเนี่ย ชอบ เอ็มบัปเป้ เอาไงดิจิตอลอีกแล้ว นี่ไง โอ้โหผมยังไม่เป็นเลย เฮ้ยเป๊ปดักบอลดีป่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเมื่อกี้มันเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ นิดหน่อยไปผ่านนะผมอย่าไปซีเรียส ครับซาลิบาผมว่าแล้วผมลืมเลยลืมซาลิบานะผมตั้งเตะลูกรักนะผม ลืมมาลงมานะ แบโดซินวา มาที่เอเป้แล้วฟานไดเคลียร์ไป โรดิโกโมงโอ้โหได้ครับ แล้วหลุดมาไม่ถึงครับโรดิโกแต่ว่าได้อยู่ โอ้ น่าจะปาดยาวให้มาเทอุสนะผม โอ้จ่ายอะไรของกูเนี่ย ลอยมาใคร ทำไมบัสนี่มันขาวอันนังวะมึงไปทำอะไรมาหรือเปล่า นี่เป็นสูตรครับมันเป็นสูตร โอ้ เข้าในครับผมแหมเมื่อกี้ เกือบสวยครับแต่มันไม่สวยนะ เพราะมันเกือบไง มันเลยไม่สวย เป๊ป โอ้จานอย่าเพิ่งนั่งจาน ไล่บอลก่อนจาน นี่ไง คิมิดยาวไปเลยครับใจแม่นอยู่แล้วโอ้โห แต่แล้วครับเกสโอ้แล้วโรดิโก้ตัดได้ไหมไม่ได้ครับโรดิโก้ ซอนน่าจะตัดได้นะเมื่อกี้ตัดได้สวยงามเลยครับผม แบดูแล้วฟานไดโหม่งไปครับโอเดกัด คิมิด ยาวไปครับ โรดิโก้ โรดิ บัสโตแล้ว เตล ลอยมาคาย ครับทด2นาทีครับ นี่แหละครับจังหวะทด2นาทีแล้วผมสวนเลยไงผมสวนเลย สวนแล้วโอ้โหไม่ได้ครับ โอ้แล้วหมดเวลาครับผม 1-1 ครับ โอ้เหลือจะเชื่อครับ เสมอเมืองนาฮีครับผม โอ้โห เป๊ปผมก็งั้นๆแล้วผมอ่ะก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกโอเคครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรคลิปคอนเทนต์ก่อนเหมือนเดิมนะครับ